แม่ทำการ spoil แม่แม่ละ ลูกรัก ลูกรักของแม่ นะคะ spoil เพลงนี้ไหม Baby Arm ซ้อมเลยลูกซ้อม นี่เสียงแม่ไม่ค่อยดีคือพยายามแบบ คอมันแบบมันเจ็บอะลูกก็เลยแบบพยายามแบบ test บอกว่าอันนี้จะเป็นเพลงที่ทุกคนจะได้เปลี่ยนลิงโทนโทรศัพท์นะคะนะแล้วก็ทุกคน request ให้หนูเล่น MV กับพ่อด้วยแล้วก็มีแม่เป็นเพลงนี้คือแม่ร้องเดี่ยวก็จริงแต่ว่ามันจะเป็น MV ใช่ไหมลูกจะเป็น feel MV อะไรแบบนี้นะ ในห้างก็ shoot แล้วค่ะเซยินนี่ไงกำลังจะออกซิงเกิลใหม่แล้วซิงเกิลนี้อย่าลืมโปรโมทให้ด้วยนะคะเซยิน หูเคลือบทองนี่เห็นไหมเดี๋ยวถ้าเพลงนี้ออกมาทุกคนต้องเปลี่ยนลิงโทนนะคะ เธอเป็นแฟนฉันแล้วเพลงนี้ก็ชอบมาก no 1ของค่ายถูกค่ะเพราะมีคนเดียว ค่ะ เนี่ยลูกเสียงแม่แหบเลยเดี๋ยวแม่ต้องเก็บเสียงนะ ก็ไม่หนูใช่ลูก ใช่ นี่มัน เมื่อวานพอ landing ถึงไทยปุ๊บก็เลยโทรหาลูกคนแรก แล้วก็โทรบอกว่า เร็วๆแบบนี้นะคะ ลูกก็น่ารักลูกก็เป็น feel แบบเนี่ยเห็นไหมแม่บอกอะไรลูกก็ทำให้น่ารักที่สุดเลย อะไรอย่างงี้ค่ะทุกคน นะคะ โอ้ยทุกคนอีก2ออเดอร์ครบ50เห็นไหมล่ะ <laughs> ข่มขู่ถูก เบบี กดตะกร้า หนูก็ไม่ได้เกือบที่ใส่ก็ ลูกไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลย แม่ไม่เคยว่าอะไรหนูอยู่แล้วใช่ไหมคะ แม่ไม่เคยอยากใช้คำว่าด่า แม่แค่อบรมบางครั้ง นะคะแม่ไม่เคยด่าลูก ไม่เคยด่าลูกที่ไหน แม่แค่แบบว่าบางทีเป็นการอบรมชี้แนะอะไรแบบเนี้ยลูกเป็นการแนะนำเนาะ น่ารักน่ารัก นะคะ ใช่ค่ะรักลูกมากเลย Mommy say hola to your Brazilian fans. Hola ใช่ค่ะใช่ค่ะ เก่งมากค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะลูก น่ากลัวค่ะฮะแม่ไปรุ่นไป ทุกคน อุ๊ย50ออเดอร์แล้ว ขอบคุณค่ะทุกคนยิ้มหน่อย ทุกคนยิ้มหน่อย นะฮะ ยิ้มนะคะ1 2 3ยิ้มอะเสียงแหบมากใช่ลูก แม่เสียงแหบมากเลย ขอบคุณทุกๆออเดอร์ค่ะน่าที่สุด นั่นนี่ยิ้มจริง <laughs> ทุกคนยิ้มจริง จริงๆบอสขอ500ออเดอร์นะทุกคน แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็มีกดตะกร้าใหญ่กันไงใช่ไหมล่ะ พรุ่งนี้แหละลุยๆพรุ่งนี้แหละ500ออเดอร์ เนาะเนาะเนาะ แปะไว้ก่อน วันนี้ ลูกสาวไม่มีเสียงจะบิวจริง จะไปครับ Hello เปรู นี่ 2,500 ออกมาแล้ว วันนี้แปลกมาไม่แปลกหรอกค่ะบี แปลกอะไรกันน่ารักจะสอดศูนย์ตัวเดียวใช่ใช่ใช่ นี่สวยมากขอบคุณค่ะอย่าลืมเข้าด้อมนะคะนอนนะคะเบบี เมาอีกแบบหนึ่ง ทำการเช็คยอดละวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกด ออเดอร์นะคะวันนี้ได้50ออเดอร์น่ารักน่ารักนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทบต้นทบดอกเราไปกดตะกร้ากันพรุ่งนี้นะคะ ลูก แต่ถ้าแม่ยังเสียงแหบแบบนี้อยู่อะ แม่จะร้องได้หรอ เนี่ย 谢谢宝贝แม่พูดเสียงสองเหนือมากฮะ ลูกแม่เสียงแหบแต่แม่จะต้องทำไง นอนกี่โมงคะเนี่ยค่ะ ใกล้ละ เพราะต้องรีบนอนเร็ว วันนี้มี 10x ตอน 6:30 รีบนอนค่ะจริง เดี๋ยวแม่ต้องอมลูกอมรอดีกว่า ในเชลว่าเชลจะไปอมลูกอม เชลว่าเชลจะไปอมลูกอมรอทุกคน นอนได้แล้วนะคะเบบีของเบลเบล คิดถึงจัง คิดถึงเหมือนโกน มันนอนน้ำพึ่งนกเขา ใช่ใช่ใช่ <laughs> นะคะ ไหว้ครูแบบมาดามไหมเดี๋ยว อาจจะยังหรือว่าจะไปแล้ว Drink your water ไหม Yes, you guys have to drink more water. 我爱你晚安晚安晚上 I know 晚安 Is that good night?
เบบี <laughs> แล้วคอจะคล่องกันจริงด้วยลูกบอก จริงหรือเปล่า วันอัน เสียงเบบีไม่ไหวเลยถูก เสียงนี้ไม่ไหว เดี๋ยวจะต้องไปรีบนอนได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่เมาท์มอยกันช่วยกันกดใจกดแชร์กดออเดอร์กันด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์ เบลเชลอาร์มตอน1 ทุ่มนะคะ ที่ช่องมิสแกรนนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คิดถึงคิดถึง แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำนู่นทำนี่ ทำอะไรให้ทุกคนได้แบบว่า ติดตามกันอย่าลืมไปปั่นเพลงกันด้วยนะคะ ทุกคนฝันดีนะคะ อย่าดื้ออย่าซนนะ อย่าดื้ออย่าซนนะจ๊ะ บ๊ายบายหวานอัน Good night you guys. Bye bye. Good night. Drink more water and go to sleep. Bye bye. Take care. Take care ค่ะ บ๊ายบุย.